สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นท่า backside boneless นะครับผมเป็นการเล่นกับพวก ramp แล้วก็พวกส่วนโค้งนะครับสำหรับท่านี้คนที่จะฝึกก็ต้องมี basic จากการแบบขึ้นลง ramp ได้ชินแล้วนะครับ drop ramp ได้แล้วก็เลี้ยวด้าน frontside backside อะไรแบบนี้ได้นะครับผมครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวางเท้าแล้วก็วิธีการเล่นกันว่าต้องใช้อะไรแล้วก็ทำยังไงนะครับ การวางเท้าสำหรับท่า backside boneless ของผมนะครับก็จะวางไปในช่วงแบบเหมือน heel flip นิดๆนะครับผมจะเน้นช่วงส้นยืนแบบเนี้ยเพื่อที่เราจะได้เอาเท้าแบบออกได้ง่ายนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ สองจุดนี้ เท้าหลังก็ยืนแบบปกตินะผมก็จะยืนเหมือนคล้ายๆ ollie เลยนะครับแต่จะเน้นช่วงเท้าหน้าเหมือน heel แบบเนี้ย ให้เราออกมาได้ ก็สำหรับ backside boneless นะครับตอนที่ผมเริ่มฝึกอะผมจะเริ่มแบบฝึกจับกับพื้นก่อนฝึกจับแล้วก็ฝึกกระโดดลงแบบเนี้ย ทำให้ให้ชินก่อนนะครับผมสำหรับท่านี้มันจะยากตอนที่เราโดดลงอย่างเดียวเลยตอนจับเราต้องหาแบบ ramp ที่มันค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับถ้า ramp มันไม่ชันหรือแบบ ramp มันแบบป้านเกินไปอย่างเงี้ยมันจะส่งเราไปข้างหน้านะครับและแผ่นมันจะไม่ขึ้นมาหามือเราก็ให้ทำแบบกับพื้นก่อนจังหวะตอนที่เราต้องจับนะเอาเท้าออกแล้วเอามือจับเนี่ยเราต้องฝึกแบบนี้ก่อนก็ให้เราใช้มือที่อยู่ข้างหน้าเราเท้าเท้าไหนนำหน้าเราเราจะใช้มือที่อยู่ข้างหน้าเราจับนะครับผมก็ของผมก็จะใช้มือซ้ายมือเราก็ต้องรอเตรียมที่จะจับพอเท้าออกปุ๊บเราก็จะพยายามทำให้มันเป็นจังหวะเดียวนะครับถ้าทำเป็นจังหวะเดียวคือเท้าหลังต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกนะครับเท้าหลังผมจะอยู่ในตำแหน่งที่เราแบบ
Okay.
ollie เลย เราก็ฝึกทีละขั้นตอนไปค่อยๆช้าๆก่อนก็เริ่มจากเอาเท้าออกก่อนก็ได้เอาเท้าออกอะไรเริ่มชินแล้วก็ฝึกจับจับได้ก็ฝึกโดดลงอะไรแบบนี้นะครับผม พอทำกับพื้นชินแล้วนะครับผมก็จะไปเริ่มฝึกกับพวกแบงค์พวกเนินพวกอะไรแบบนี้ครับที่มันไม่ชันไม่ใช่ ramp ที่แบบชันมากเกินไปครับผมก็จะฝึกแบบจับอยู่ข้างบนก่อนแล้วฝึกลงก่อนเพราะว่าถ้าเราเล่นกับตัวที่มันไม่ชันนะครับถ้าเราจะขึ้นไปแล้วจับเลยอ่ะแผ่นมันจะกระเด็นออกจากมือเราไปนะครับคือมันจะไม่เข้ามาหามือเรานะครับเราต้องเล่นกับ ramp ที่ค่อนข้างจะชันนิดนึงนะครับหรือ ramp ที่มี cupping นิดนึงนะครับให้แผ่นมันเด้งเข้ามาหามือเรานะครับผมตอนที่จับอะพยายามจับให้อยู่ใกล้กับ truck หน้าเรานะครับจับให้แน่นนะครับผมอย่าให้หลุดจากมือเราแล้วตาผมนะครับก็จะมองไปทางซ้ายครับก็คือมองอยู่ที่ช่วงมือเรา เพราะว่าเราต้องเตรียมเอาเท้าหน้าโดดลงมาเหยียบบนแผ่นนะครับตอนที่ลงอ่ะผมจะเหยียบตรงช่วงน็อตนะครับต้องมั่นใจว่าเราจะเหยียบอยู่ตรงช่วงน็อตถ้าเราเหยียบต่ำลงจากน็อตเงี้ยมันก็จะทำให้เราหงายหลังได้นะครับ
Okay.
ก็ถ้าเราทำกับพื้นชินแล้วนะครับเราให้เราหา ramp เล็กๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไป ramp เล็กๆที่ค่อนข้างจะชันหรือแบบมี coping โค้งนิดนึงนะครับ เพื่อให้แผ่นมันแบบเด้งเข้ามาหามือเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็จะดันตัว ขึ้นไปตรงๆเลย แล้วก็มือก็รอจับแผ่นนะครับผม และจังหวะที่เรายืนอยู่ข้างบนสำหรับคนที่เริ่มฝึกครั้งแรกก็อาจจะฝึกแบบขึ้นไปยืนแล้วก็จับไว้ก่อน ไม่ต้องลงก็ได้ครับทำให้เราแบบรู้วิธี แต่พอที่เราแบบเริ่มชินแล้วตอนที่เราจะลงเราต้องเอนตัวมาข้างหน้านิดนึงนะครับ เพื่อทำให้เราลงได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะกดไหล่ข้างหน้าเรานะครับ ให้อยู่ต่ำไว้กว่าไหล่ข้างหลังครับ เพราะว่าถ้าไหล่ข้างหน้าเรามันยกสูงกว่าไหล่ข้างหลังครับ มันก็จะหงายหลังได้ง่ายนะครับ ตอนลงตอนที่เราจะลงอ่ะก็คือที่ผมบอกให้เอนตัวไปข้างหน้า แล้วเทคนิคของผมก็คือจะย่อขาที่เอาออกที่ขาที่เหยียบ coping อ่ะย่อเข่าไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมลงได้ง่าย เพราะว่าถ้าเรายืนขาตึงเกินไป มันจะทำให้เราไม่กล้าลงนะครับผมแล้วก็ เราจะรู้สึกไม่มั่นใจนะครับ มันจะทำให้เราเสียจังหวะ ดันตัวขึ้นมาตรงๆ มือเตรียมรอจับ เอาเท้าหน้าออก เหยียบ coping เอนตัวไปข้างหน้า แล้วก็โดดลง พยายามทำไหล่ข้างหน้าให้เราแบบอยู่ต่ำๆไว้ สำหรับ backside boneless นะมันจะยากเฉพาะตอนที่เราต้องลงนะครับ เราจะรู้สึกกลัวหรือแบบไม่มั่นใจตอนที่เราต้องโดดลงกับ ramp ครับ ก็ใช้เทคนิคที่ผมบอกครับ ฝึกกับพวกแบงค์พวกอะไรให้ชินก่อนยืน แล้วก็โดดลงทำกับพื้นก่อนก็ได้ ให้เรารู้จังหวะ เราไม่ต้องรีบก็ได้ครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วเราค่อยไปลองแล้วก็ทำมัน backside boneless นะครับ เราก็ต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ความมั่นใจนะครับ ตอนที่จะเล่นเราก็ต้องแบบค่อยๆเรียนรู้ไปทีละขั้นตอนนะครับ เอาเท้าออกจับแผ่นโดดอะไรแบบนี้ก็พยายามทำบ่อยๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มฝึก ผมยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ และเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นท่าอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนครับผม